หลีกเลี่ยงการทำงานและก็ใช้ชีวิตที่ไม่จำเป็นกับคนประเภทนี้นะครับ ถ้าจำเป็นต้องใช้ชีวิตหรือทำงานร่วมกับคนประเภทนี้ ก็ให้ทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบ มีพยานและก็หลักฐานไว้อ้างอิงเสมอ อย่าไว้วางใจในตัวพวกเขาเป็นอันขาดนะครับ ถ้าหากว่ามีใครสักคนที่เชื่ออยู่เสมอว่าพวกเขาเองนั้น ไม่มีข้อผิดพลาด ไม่มีวันผิดพลาด ไม่เคยผิดพลาด พวกเขาอาจจะเป็นแค่คนที่ขาดความเห็นอกเห็นใจคนอื่น ส่งผลให้การทำงานร่วมกันนั้นเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็จะต้องคิดให้มากนะครับ คนที่ไม่มีจุดยืนมักจะเปลี่ยนนิสัยหรือว่าค่านิยมของตัวเองไปเป็นคนละคน เพื่อให้คนอื่นยกย่องชมเชย โปรดปรานหรือว่ารับเข้าเป็นพวกนะครับ ความสม่ำเสมอนั้นเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของความไว้วางใจ คนที่มักจะเปลี่ยนพฤติกรรมไปตามความคิดของกลุ่ม หรือว่าความเชื่อของสังคมแต่ละสังคมที่พวกเขาไปอยู่ด้วยนะครับ หรือสำนวนไทยจะเรียกว่ากิ้งก่าเปลี่ยนสีอย่างนี้นะครับ เป็นคนที่มักจะเชื่อถือไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นการยากที่จะแยกแยะลักษณะนิสัยที่แท้จริงของคนคนนั้น ถ้าหากว่าค่านิยม ความคิดเห็น หรือว่าทัศนคติของใครบางคนนั้น เปลี่ยนไปเพราะเพียงแค่พวกเขาต้องการที่จะเข้ากับคนให้ได้ทุกกลุ่ม หรือว่าบางกลุ่ม อยู่ได้ทุกสังคมโดยไม่คำนึงถึงความเหมาะสม และก็ผิดถูกชั่วดี ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองสักแบบเดียวที่ยึดเป็นหลักเอาไว้ คุณอาจจะต้องตั้งคำถามถึงความถูกต้องของความสัมพันธ์ของคุณกับพวกเขานะครับ การไว้เนื้อเชื่อใจคนที่ไม่มีจุดยืนที่ชัดเจนนั้น เป็นเรื่องที่สุ่มเสี่ยงอย่างยิ่งนะครับ ความคิดเห็นของคุณอาจจะถูกนำไปตีความบิดเบือน เพื่อให้พวกเขาใช้เอาใจกลุ่มหรือสังคมที่พวกเขากำลังอยู่ณเวลานั้น การรักษาความลับและก็เรื่องส่วนตัวเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของความไว้วางใจนะครับ ถ้ามีคนที่ชอบเปิดเผยความลับของคนอื่นให้คุณฟัง มันก็อาจจะทำให้เกิดคำถามพื้นฐานง่ายๆ ย้อนกลับไปว่า แล้วพวกเขาพูดอะไรเกี่ยวกับคุณลับหลังคุณบ้าง การเคารพขอบเขตส่วนตัวนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการรักษาความไว้วางใจและความซื่อสัตย์นะครับ การบอกหรือว่าเปิดเผยข้อมูลหรือว่าเรื่องราวที่เป็นความลับโดยที่ไม่ได้รับความยินยอม มันจะทำลายความสัมพันธ์ และก็ทำลายความไว้วางใจ ดังนั้นอย่าเผลอตัวเพลิดเพลินกับความลับของคนอื่นที่ใครสักคนเล่าให้คุณฟัง แล้วก็เคลิบเคลิ้มว่าคุณเป็นคนสำคัญ พวกเขาจึงเล่าให้ฟัง แบบนี้ไม่ได้นะครับ จงระวังตัวเองให้มาก เพราะว่าคุณอาจจะตกเป็นเหยื่อรายต่อไปของพวกเขาก็เป็นได้นะครับ คนประเภทที่คุณไม่ควรจะไว้วางใจก็คือคนที่พูดจาไม่ดีกับเพื่อนเก่า เจ้านายเก่า หรือที่ทำงานเก่าสังคมเก่าๆของเขานะครับ การพูดถึงคนในอดีตในทางเสื่อมเสีย หรือว่าสื่อไปในทางเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น มันบ่งบอกถึงการไร้ความสามารถที่จะก้าวต่อไป การคบหาสมาคมกับคนแบบนี้อาจจะเป็นพิษต่อคุณได้ เพราะว่าพวกเขาอาจจะพยายามดึงคุณให้ต่ำลง เพื่อให้ตัวเองรู้สึกพอใจหรือรู้สึกเหนือกว่าคุณ ดังนั้นจงอย่าไว้วางใจคนประเภทนี้นะครับ คนที่อิจฉาความสำเร็จของคนอื่นนะครับ ความอิจฉาริษยานั้นเป็นภาพสะท้อนของการต่อสู้ภายในใจของคนคนหนึ่งนะครับ มันมีรากฐานมาจากความไม่มั่นคงภายในใจ และการเปรียบเทียบตัวเองในทางลบนะครับ คนที่อิจฉาความสำเร็จของคนอื่น อาจจะบ่อนทำลายหรือว่าดูถูกความสำเร็จของคุณด้วยถ้าอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ พวกเขาจะทำให้คุณเกิดความคิดลบและก็ความสงสัย การไว้วางใจคนประเภทนี้เป็นเรื่องที่ยากและก็ท้าทายนะครับ เพราะว่าความอิจฉาของพวกเขาสามารถแสดงออกมาในรูปแบบที่คุณคาดเดาไม่ได้ มันอาจจะทำลายความก้าวหน้าของคุณได้ ดังนั้นจงระวังแล้วก็อย่าไว้วางใจคนประเภทนี้นะครับ ความซื่อสัตย์ก็เป็นอีกหนึ่งรากฐานของความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ถ้ามีคนที่โกหกคุณเป็นประจำ แม้จะไม่ใช่เรื่องที่สำคัญอะไรมากนักก็ตาม แต่ว่ามันจะทำลายความไว้วางใจ แล้วก็สร้างช่องทางการหลอกลวงที่อาจจะใหญ่ขึ้นแล้วก็หนักข้อขึ้นเรื่อยๆ คนคนนั้นอาจจะถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัว ความไม่มั่นคง หรือว่ามีเจตนาแอบแฝงที่จะหาประโยชน์จากคุณ แต่ไม่ว่าจากสาเหตุอะไรก็ตาม การโกหกบ่อยครั้งบ่งบอกว่าคุณไม่สามารถไว้ใจคนคนนั้นได้ หากคุณไม่สามารถเชื่อคำพูดของพวกเขาได้ การพึ่งพาพวกเขาก็จะกลายเป็นเดิมพันหรือว่าการพนันที่คุณจะต้องเสี่ยงเอาเอง ดังนั้นอย่าไว้วางใจในคนโกหกนะครับ